ประจำปี 2567 ในวันนี้ จังหวัดเลยจัดงานครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2522
บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ประจำปีพุทธศักราช 2567 อย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
และลำดับต่อจากนี้ไปครับเพื่อให้การเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ครั้งที่ 45 ของเราชาวเมืองเลย สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นลำดับต่อจากนี้ไปครับ เราจะมานับถอยหลังด้วยกันเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย ได้ทำการเก็บดอกฝ้ายเป็นปฐมฤกษ์เปิดงานในค่ำคืนนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ทางท่านประธานในพิธีได้เก็บป้ายเป็นปฐมฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ค่ะเริ่มเลยนะคะ
5
4 3 2 1
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ สำหรับพิธีเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยครั้งที่ 45
ตอนนี้
พุทธศักราช 2567 ค่ะ
สังเกตบนเวทีครับสังเกตบนเวที ดอกฝ้ายยักษ์ได้บานขึ้นแล้วและแปลอักษรได้เกิดขึ้นแล้วครับผม และตอนนี้พลุก็เริ่มต้นขึ้นครับ
และตอนนี้นะคะตรงนี้นะคะได้มีการแปลอักษรนะคะจากน้องโรงเรียนเลยยุควิทยาเป็นคำว่าดอกฝ้ายนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ด้านหลังเป็นพลุ72 นัดนะครับผม ในโอกาสฉลอง 72 พรรษานะครับผม